คนก็บอกหน้าฉ่ำจังเลย
<laughs> ไม่หรอกครับเพราะว่าคือด้วยความที่ตัว เป็นของ Catchydol Aloe Snail นะครับคือเขาเป็นครีมที่นำเข้ามาจากเกาหลีนะครับแล้วก็เขาก็เหมือนกับโฆษณาตัวเนี้ยไม่ ความจริงของคามาเนี่ยตอนนี้ก็จะมีพรีเซนเตอร์ใหม่ก็คือมีทั้งของพี่คริสด้วยมีดีเจพุฒมีผมด้วยอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนจะพยายามเหมือนวางลุคให้เป็นเกาหลีเกาหลีหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้เกาหลีแล้วก็ด้วยตัว product เองเนี่ยเขาเป็น product ที่เกี่ยวกับความชุ่มชื่นของใบหน้าอะไรเงี้ยครับก็เลยอยากให้ดูหน้าดูฉ่ำๆดูเกาหลีเกาหลีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยทรงผมเขาก็เหมือนกับวางลุคใหม่ให้เป็นเกาหลีเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
หลายคนบอกไม่คุ้นหน้าเลย
<laughs> ผมก็ไม่ค่อยคุ้นเหมือนกันตอนแรกแต่ดูๆไปก็โอเคเริ่มคุ้นบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แต่ก็ดีมันก็ได้เปลี่ยนลุคบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ
มีคนมาแซวเยอะไหมอะคะบอย
ก็แซวโอ้มีแต่คนส่งข้อความมาก็แซวอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็เห็นแบบตามป้ายโฆษณาตามริมถนนด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ เราก็สนุกดีกับอะไรที่เราได้เปลี่ยนลุคด้วยได้ทำอะไรใหม่ๆก็ดีครับผม
หรือจะลองเปลี่ยนแนวไปแล้วไหม
<laughs> คง มันก็คือมันแล้วแต่จังหวะอะครับถ้าเกิดว่ามันมีงานไหนที่ต้องเปลี่ยนทรงผมอะไรมันก็ไปเปลี่ยนไปเรื่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอดีตัวนี้มันมาเป็นแนวเกาหลีซึ่งแบบเขาก็อยากทำให้มันชัดว่าเป็นเกาหลีไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มีการวางลุคกันใหม่แค่นั้นเองครับ
ส่วนตัวชอบไหมครับแบบ
ก็สนุกดีครับตลกดีแบบว่าเราก็ถ่ายรูปลง Instagram คนก็แบบมาแซวบ้างมาอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่บอยคะล่าสุดเห็นแอบไปอวยพรน้องอิงฟ้าในไอจีวันเกิดด้วย
อ๋อครับก็เมื่อวานก็วันเกิดเขาครับก็ไม่มีอะไรก็ Happy Birthday ปกติครับผม
เป็นไงบ้าง
นอกจากนี้มีของขวัญอะไร
ก็ดีก็คือก็ไม่ได้มีอะไรอะครับเราก็แค่อวยพรกันตามประสาแบบเพื่อนว่าเออวันนี้วันเกิดก็ Happy Birthday อะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือถ้าเกิดว่าของใครถ้าเพื่อนคนไหนเรามีรูปเราก็ลงรูปเพื่อนคนไหนไม่มีรูปก็ไปคอมเมนต์แบบไปอะไรอย่างเงี้ย
อวยพรในไอจีอย่างเดียวแล้วได้อวยพรไปส่วนตัวมาด้วยบอย
ก็มีส่งข้อความไปครับว่าเออ Happy Birthday อะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่ไม่ได้มีแบบโทรหาส่วนตัว
ไม่ได้มีอะไรครับผมใช่
มีแอบส่งดอกไม้ของขวัญอะไรไปให้ไหมบอย
<laughs> ไม่มี
ไปอวยพรนี้คนก็เลยคิดว่าเอ๊ะแบบอะไรยังไงกันอยู่หรือเปล่าอะไร
ครับ ไม่มีครับตามประสาเพื่อนฝูงครับผมใช่ก็แบบเป็นปกติอะผมก็อวยพรคนเวลาใครวันเกิดก็อวยพรกันปกติอยู่แล้วครับ
อิงฟ้าขอบคุณยังไงบ้างไหมคะ
ไม่เห็นมีคอมเมนต์อะไรกลับมา <laughs> ครับ
มีแบบส่วนตัวมาแบบไลน์มาบอกอะไรอย่างงี้มีไหม
ไม่ๆก็บอกว่าขอบคุณเฉยๆ thank you อะไรอย่างเงี้ยครับผมปกติ
ชวนพาไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครับ
ก่อนหน้านี้คือแบบช่วงนี้หรืออะไรติดต่อกันอยู่ไหมอยู่บ่อยไหมครับ
ช่วงนี้ยุ่งมาก ไม่ได้บ่อยมากก็ปกตินะครับใช่ครับ
แต่ก็มีคนเห็นแบบว่าเราไปทานข้าวด้วยกันค่อนข้างบ่อยแล้วแบบมีคนบอกว่าเออเราคบกันแต่แบบว่าปิดอะไรอย่างเงี้ยแบบเกืรงใจผู้ใหญ่หรือเปล่า
อ ม คืออย่างงี้ครับ อย่างที่บอกอะว่ามันไม่ได้มีอะไรแล้วก็บางทีก็เคยบอกไปแล้วว่าเคยเจอกันก็มีกินข้าวแบบโดยบังเอิญอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็อย่างที่เคยบอกไปเหมือนกันว่าแบบขออนุญาตไม่พูดเรื่องน้องแล้วอะครับผมเกรงใจที่บ้านน้องด้วยเกรงใจตัวน้องด้วยครับใช่
วันเกิดน้องชายตัวเองเหรอฮะน้องพัดเป็นไง
วันเกิดพัดใช่ไหมครับก็พัดก็ไปทำบุญครับผมผมก็อวยพรใน Instagram ก็ช่วงนี้ไม่มีรูปพัดก็เลยใช้รูปพัดลมแทนครับผม <laughs>
มีแอบซื้ออะไรให้น้องไหมบอย
อ๋อเออก็ไม่เชิงซื้อให้นาฬิกาพัดเฉยๆครับให้นาฬิกาที่เป็นของผมเองแต่ว่าพัดเขาชอบเอาไปใส่ก็เลยให้เขาไปเลยครับผม
เขาว่าไงบ้างคะพี่
เขาก็อืม <laughs> เพราะว่ามันคือความจริงแล้วของที่บ้านเนี่ยมันก็เป็นของที่แบบแบ่งกันใช้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นของใครอันนี้ก็แค่ว่าเรายกให้เป็นกรรมสิทธิ์ของเขาแค่นั้นเองครับ
อย่างในครอบครัวนี่มีเลี้ยงฉลองอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
พอดีว่าต่างคนต่างยุ่งนะครับก็จะมีเนี่ยแหละแม่กับพัดกับน้องก็ไป แม่พัดกับวันใหม่ก็ไปทำบุญด้วยกันอะไรเงี้ยเราก็อวยพรกลับมาก็อวยพรกันอยู่ที่บ้านเจอหน้ากันก็อวยพรกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ช่วงหลังเพิ่งพาแม่ไปเที่ยวมาด้วยไหมพี่บอย
ไปช่วงสงกรานต์ครับไปสวิตมาครับผม
เป็นไงบ้างครับช่วงไปทัวร์ตอน
ก็ดีนะครับก็สนุกดีแบบมันก็ได้เปลี่ยนบรรยากาศด้วยอะไรด้วยก็ไปแบบไป พักสมองนะครับได้หยุดนานๆนานๆได้หยุดนานๆทีหนึ่งเงี้ย
ทริปนี้พี่บอยเป็นสปอนเซอร์เลยไหมครับ
กับแม่ครับร่วมกันครับผม
ไม่กี่วันพี่บอย
กี่วัน
อาทิตย์หนึ่งครับผมอาทิตย์หนึ่งครับ
มีซื้ออะไรเป็นพิเศษให้ตัวเองไหมครับ
ไม่ได้ซื้ออะไรช็อกโกแลตเหรอครับ <laughs> ซื้อรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยครับที่นู่นมันไม่แบบว่าส่วนใหญ่มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติมากกว่าครับไม่ได้ช้อปปิ้งอะไรมาก ครับ
โอเคนะ
ขอบคุณครับ